10 คำถามที่พบบ่อยก่อนเปิดร้าน 20 บาท ใครที่กำลังจะเปิดร้าน 20 บาทนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยคำถามแรกนะครับเปิดร้าน 20 บาทต้องเริ่มจากอะไรบ้างคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ค่อนข้างมีคำตอบที่กว้างมากเลยนะครับแต่ว่าผมจะตอบแบบทีละ step step เลยนะครับก็คือก่อนเราจะทำธุรกิจอะไรก็ช่างนะครับเราต้องศึกษาแนวโน้มของธุรกิจก่อนแนวโน้มของธุรกิจหมายถึงว่าธุรกิจเนี้ยมันยังจะไปต่อได้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่คนในชุมชนของคุณต้องการหรือเปล่าซึ่งคุณสามารถศึกษาได้จากคนที่เขาอาจจะเปิดขายอยู่แล้วด้วยการไปสอบถามไป survey จากนั้นนะครับพอเราศึกษาแนวโน้มธุรกิจแล้วว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะทำธุรกิจนี้เราก็ไปหาแหล่งที่เขาจะสามารถที่จะขายส่งสิ่งของที่เราต้องการจะขายเนี่ยให้เราได้ตามแหล่งขายส่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำเรานะครับว่าสินค้าเนี่ยต้องขายอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างต้องหาทำเลแบบไหนงบประมาณยังไงซึ่งที่ทัดดาวเนี่ยเราก็ได้ให้บริการตรงนี้ด้วยเหมือนกันสรุปคร่าวๆง่ายๆเลยก็คือก่อนที่จะเปิดร้าน 20 บาทต้องทำอะไรบ้างก็ต้องศึกษาแนวโน้มธุรกิจก่อนครับประเมินความเสี่ยงก่อนครับว่าคุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นก็ไปหา dealer นะครับที่คุณไว้วางใจ ข้อ2ครับต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่คำตอบก็ค่อนข้างกว้างเช่นกันเพราะว่าแต่ละพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันฉะนั้นเนี่ยงบประมาณในการที่จะใช้ลงทุนเนี่ยก็ย่อมไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับร้านทัดดาวนะครับเราได้ทำแฟรนไชส์แบ่งออกเป็นทั้งหมด7แพ็กเกจตามความต้องการของลูกค้านะครับหรือตามพื้นที่ของลูกค้าอย่างเช่นไซส์ S 79,000 บาทของเราเนี่ยก็จะลงทุนในพื้นที่ที่มีขนาด 12-15 ตารางเมตรไซส์ S Pro ก็จะเป็น 20-24 ตารางเมตรก็จะแบ่งไปดังนี้แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ามีพื้นที่สัก 40 ตารางเมตรแต่จะลงไซส์ S ได้ไหมลงได้ครับแต่ว่าผมต้องบอกลูกค้าอย่างนึงว่าถ้าลูกค้านะครับเช่าที่เพื่อขายสินค้าเนี่ยการที่เราลงแพ็กเกจที่เล็กกว่าพื้นที่ที่เราจะขายของมันจะทำให้เปลืองค่าเช่าครับเพราะปกติแล้วเนี่ยค่าเช่ามันก็จะขึ้นอยู่กับผู้คนที่อยู่ในชุมชนถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงของน้อยกว่าผู้คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมันก็ทำให้เราเปลืองค่าเช่าหรือพูดง่ายๆว่าค่าเช่านะครับมันจะถูกจะแพงมันขึ้นอยู่กับผู้คนในชุมชนหรือทำเลของมันฉะนั้นถ้าเราลงแพ็กเกจเล็กเนี่ยสินค้ามันอาจจะไม่พอพอสินค้าไม่พอคนเข้ามาซื้อของก็จะได้ยอดขายที่น้อยลงพอยอดขายน้อยลงเงินที่จะกลับไปหมุนเวียนเพื่อจ่ายค่าเช่าเนี่ยมันก็จะได้น้อยตามอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์ให้ดีสรุปว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยขึ้นอยู่กับทำเลถ้าลูกค้าบอกว่ามีงบเท่าไหร่ก็ได้ฉันอยากลงให้เต็มอันนี้ดีเลยครับขึ้นอยู่กับทำเลพื้นที่ของลูกค้าแล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้าเลยนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำแพ็กเกจของทัดดาวก็คือไซส์ 169,000 บาทแพ็กเกจนี้จะเป็นแพ็กเกจที่น่าเล่นที่สุดเพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่สินค้าอยู่ในระดับกลางๆไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปแต่ถ้าเป็นไซส์ S หรือ S Pro ของเราเนี่ยสินค้ามันจะน้อยเกินไป ทำให้เวลาที่ลูกค้าเข้ามาถามหาอะไรเนี่ยแล้วเขาไม่ค่อยที่จะได้ของแล้วพอมีร้านคู่แข่งมาเปิดทีเนี้ยมันจะเกิดการเปรียบเทียบถ้าร้านคู่แข่งเรามีของเยอะกว่าแล้วร้านเรามีของน้อยกว่ามันก็จะทำให้สินค้าร้านเราดูน้อยแล้วคนก็จะไปร้านคู่แข่งหมดเลยนะครับข้อ3ครับเปิดแล้วจะขายได้ไหมทำดีหรือเปล่าข้อนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกเหมือนกันครับเพราะแน่นอนว่าเวลาเราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราก็จะมีคำถามว่าไอ้สิ่งที่เราจะลงไปเนี่ยเราจะได้เงินกลับคืนมามากน้อยแค่ไหนแล้วมันมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนกำไรมากน้อยแค่ไหนถูกไหมครับข้อนี้ก็ตอบยากเหมือนกันครับเป็นคำถามที่ค่อนข้างมีคำตอบที่กว้างแต่มันจะมี point หลักๆก็คือเปิดแล้วจะขายได้ไหมขึ้นอยู่กับอะไรหลักๆเลยนะครับจากประสบการณ์แล้วก็การเก็บข้อมูลจากลูกค้าที่เราเคยเปิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่กับทำเลฮะทำเลเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าลูกค้าจะขายได้มากน้อยแค่ไหนแล้วจะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่รอดหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยลูกค้าต้องเลือกทำเลให้ดีครับพอเลือกทำเลดีก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งเกิน 50% ไปแล้วสินค้าเนี่ยจะขายได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับทำเลทั้งสิ้นเลยร้านทัดดาวของเราเนี่ยก็ให้บริการประเมินทำเลให้ฟรีนะครับก่อนที่จะเปิดแฟรนไชส์กับเราโดยเราจะประเมินทำเลอย่างตรงไปตรงมาและแม่นยำว่าทำเลตรงนี้มีศักยภาพพอหรือไม่ที่จะให้ลูกค้าเปิดซึ่งจริงๆเราให้บริการมากกว่าการประเมินทำเลอีกเพราะว่าเราจะประเมินความพร้อมของตัวลูกค้าเองด้วยว่ามีเงินทุนหมุนเวียนเท่านี้ต้องการจะเปิดแพ็กเกจนี้ค่าเช่าเท่านี้จะอยู่ได้หรือไม่ตรงนี้เราก็มีบริการให้หมดเลยข้อ4ครับทำเลต้องหาแบบไหนค่าเช่าเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมต่อเนื่องจากข้อที่แล้วก็คือทำเลมันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าทำเลต้องหาแบบไหนแล้วทำเลแบบไหนถึงจะเรียกว่าทำเลดีทำเลไม่ดีแล้วทำเลดีเนี่ยค่าเช่ามันต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ทำเลที่ดีเนี่ยก็จะต้องแน่นอนนะครับต้องมีคนผ่านเยอะแต่คำว่าคนผ่านเยอะเนี่ยมันผ่านเยอะแบบไหนขับรถผ่านหรือเดินผ่านจริงๆแล้วธุรกิจ20 บาทเราเน้นคนเดินผ่านเราไม่เน้นรถผ่านเยอะถ้าเป็นร้านปลีกนะฮะเพราะว่าเราจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับผมเจอลักษณะที่ลูกค้าไปเช่าตึกแถวอยู่ริมถนนใหญ่นะครับลองนึกภาพถนน4เลนเลยแล้วก็รถผ่านไปมาเยอะมากเลยแต่ประเด็นคือว่าธุรกิจ20 บาทมันคล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อครับมันคล้ายๆกับร้านชำครับมันอิงกับคนในชุมชนมากกว่าคนสัญจรนะเพราะว่าสินค้าในร้านมันเป็นของใช้ฉะนั้นมันจะขายได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันอยู่ในชุมชนครับนะอันนี้ต้องเป็น point หลักๆเลยคือต้องดูทำเลให้ขาดต้องอยู่กับชุมชนอย่าไปอยู่กับสถานที่ที่คนสัญจรไปมาอย่างปั๊มน้ำมันบางทีลูกค้าบอกว่าเป็นที่สัญจรไปมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูว่าปั๊มตรงนั้นอ่ะมันอยู่ในชุมชนหรือมันอยู่เส้นถนนเมนหลักบางทีปั๊มน้ำมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันอยู่นอกชุมชนซะเสมอไปเพราะบางปั๊มก็เปิดในถนนรองเป็นเส้นทางหลวงชนบทอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยสรุปทำเลต้องหาแบบไหนทำเลต้องหาที่ที่อยู่กับชุมชนนะครับอยู่ในซอยเล็กซอยย่อยตามตลาดถ้าลูกค้าไม่อยากคิดมากตามตลาดตามเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีเล็กโลตัสเล็กหรือว่าเป็นพวกสถานที่จับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะค่าเช่าเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมจริงๆเนี่ยลูกค้าหลายท่านบอกผมว่าเจอทำเลแล้วค่าเช่า 20,000 30,000 จะคุ้มไหมบางคน 50,000 60,000 จะคุ้มไหมอันนี้ผมต้องตอบตรงๆว่าค่าเช่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทำเล เหมือนที่ได้บอกไปแล้วนะครับก็คือตัวค่าเช่าเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนผ่านมากน้อยแค่ไหนถ้าค่าเช่าถูกคนก็น้อยค่าเช่าแพงคนก็เยอะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าต้องประเมินให้ถูกนะครับแต่ส่วนตัวผมนะผมชอบที่ที่ค่าเช่าสูงหน่อยแต่ไม่สูงมากจนเกินไปแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไม่สูงมากจนเกินไปเราก็จะต้องมาประเมินครับว่าถ้าเช่าเท่านี้น่าจะขายได้วันเท่าไหร่แล้วไอ้ขายได้วันเท่าไหร่เนี่ยมันจะพอกับค่าเช่าแค่ไหนผมเคยมีลูกค้าที่เช่าอยู่บนห้างเดือนละ 70,000 กว่าบาทแต่เขาขายได้วันแรกเนี่ยก็ 15,000 ไปแล้วฉะนั้นเนี่ยรวมๆทั้งเดือนเนี่ยมันตกประมาณ 450,000 นะครับ 450,000 เนี่ยกำไรเนี่ยก็ต้องมีสัก 30% นะครับ 150,000 อะไรอย่างนี้กำไรพอมันได้ 150,000 เนี่ยยังไง 70,000 เขาก็ยังเหลืออีกตั้ง 70,000 เห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยคำว่าค่าเช่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม 70,000 แพงไปไหม 50,000 แพงไปไหมมันตอบไม่ได้มันตอบเป็นตัวเลขไม่ได้มันดูเป็นตัวเลขไม่ได้มันต้องดูว่าคนผ่านมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าคนผ่านมากค่าเช่า 50,000 ก็อาจจะไม่ได้แพงถ้ามาคนมันผ่านมากจริงๆฉะนั้นร้านทัดดาวของเราก็มีบริการการประเมินทำเลการประเมินความเสี่ยงให้ตรงนี้ด้วยข้อ 5 ครับกำไรค่าสินค้ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันคือเวลาซื้อของจากเราไปแล้วไปขายในราคา 20 บาทจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ตกเฉลี่ยสินค้าทั้งร้านนะครับจะตกอยู่ประมาณ 30% ตัวสินค้าเนี่ยมันจะมีหลากหลายราคาแหละแต่พอมันเฉลี่ยกันแล้วมันจะได้อยู่ที่ 30% ทุกๆยอดขาย100 บาทลูกค้าจะได้กำไรอยู่30 บาททุกๆยอดขาย 10,000 บาทจะได้กำไรอยู่ 3,000 บาทข้อ 6 ครับลงทุนเองหรือซื้อแฟรนไชส์คุ้มกว่าอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะครับเพราะเวลาเราอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะประหยัดงบประมาณในการลงทุนครั้งแรกถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะมีการสืบเสาะหาที่ไปที่มาของต้นทุนต่างๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่าระหว่างของตัวเองกับของแฟรนไชส์ถ้าลงทุนเองมันจะถูกกว่าหรือไม่จริงๆผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าคำว่าถูกกว่ามันอาจจะไม่คุ้มกว่าครับคำว่าถูกกว่าเนี่ยกับคำว่าคุ้มกว่าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะคำว่าคุ้มกว่าเนี่ยหมายถึงลูกค้าจ่ายเงิน100 บาทได้สิ่งที่มันมีมูลค่าใกล้100 บาทมากที่สุดความหมายคืออะไรลูกค้าจ่ายเงิน100แต่สิ่งที่ลูกค้าได้รับน่ะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าที่ลูกค้าจ่ายเงิน50 บาทแต่มันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าคือมันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวลูกค้าเท่าไหร่สิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆก็คือว่าการลงทุนเองมันอาจจะช่วยประหยัดได้นิดหน่อยแต่สิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงเลยก็คือ1นะครับการลงทุนเองเนี่ยมันไม่มีคนช่วย support ในเรื่องของการให้ความรู้และประสบการณ์ว่าสินค้าควรจะขายอะไรฉันควรใช้แบบไหนหรือว่าการจัดร้านควรจะเป็นแบบไหนการออกแบบป้ายควรจะเป็นแบบไหนสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเรายังไม่เคยทำธุรกิจเราก็จะยังไม่รู้ว่าอะไรขายดีหรือขายไม่ดีถูกไหมฮะแล้วก็ชั้นนะครับเราไม่เคยซื้อมาก่อนเลยเราไม่เคยซื้อชั้นที่จะมาลงร้านมาก่อนเลยเราก็ไม่รู้ว่าชั้นเนี่ยแต่ละโรงงานมันใส่ด้วยกันไม่ได้ผมเคยเจอลูกค้าซื้อชั้นจากจังหวัดหนึ่งครั้งแรกแล้วไปซื้ออีกจังหวัดหนึ่งครั้งที่2ปรากฏเอามาใส่ด้วยกันไม่ได้ปรากฏว่าต้องเอาไปเปลี่ยนหมดเลยฮะแล้วก็จะต้องขาดทุนในส่วนที่เราต้องเอาไปเปลี่ยนหรือจะเป็นในเรื่องของการจัดร้านจัดยังไงให้มันขายดีจัดยังไงให้มันน่าซื้อน่าขายนะครับเหมือนเวลาเราเข้าไปเดิน ในห้างกับเข้าไปเดินในตลาด feel มันจะรู้สึกต่างกันเพราะอะไรเพราะการจัดนะครับจัดวางสินค้าหรือการคำนวณนะครับพื้นที่ช่องทางเดินนะครับการติดตั้งไฟติดตั้งป้ายต่างๆเนี่ยมันต่างกันบรรยากาศในร้านมันก็ต่างกันความน่าซื้อน่าขายมันก็ต่างกันนะแล้วถ้าความน่าซื้อน่าขายมันต่างกันคุณคิดว่ามันจะกระทบกับยอดขายหรือไม่แน่นอนมันต้องกระทบถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยคำว่าลงทุนเองหรือซื้อแฟรนไชส์คุ้มกว่าจริงๆแล้วผมต้องตอบว่าซื้อแฟรนไชส์เนี่ยยังไงมันคุ้มกว่าฮะลูกค้าอาจจะจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงแต่ลูกค้าไม่ได้ซื้ออุปกรณ์จากเรานะฮะลูกค้าไม่ได้ซื้ออุปกรณ์จากเราแต่ลูกค้าซื้อประสบการณ์จากเราต่างหากสิ่งที่สำคัญในการลงทุนไม่ใช่ว่าลูกค้าจ่ายได้ถูกแค่ไหนแต่คือลูกค้าได้ประสบการณ์จากคนที่เขารู้จริงๆเนี่ยไปได้มากแค่ไหนต่างหากเพราะว่ากว่าเราจะทำอะไรเป็นหรือเก่งอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์มากใช่ไหมครับแต่ลูกค้าลงทุนเองเนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดปัญหาที่ว่ามันต้องลองผิดลองถูกช่วงแรกๆมันก็จะขายไม่ดีซึ่งผมมองว่ายอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าการบริการต่างๆเข้าไปเพื่อที่ตัวเองจะได้บริหารร้านได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วข้อ7ครับร้าน20 บาทจำเป็นต้องขาย20 บาททุกอย่างไหมเวลาที่เราเปิดร้าน20แล้วเราจะเอาสินค้าราคาอื่นมาขายแล้วก็กลัวลูกค้าจะบอกว่าเราหลอกเขาซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยร้าน20 บาทสามารถขายราคาอื่นได้นะครับแต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือคุณต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจนแค่นั้นเองคำถามต่อมาก็คือว่าถ้าเราขายราคาอื่นด้วยและร้านคู่แข่งเรามี20 บาททุกอย่างแต่ร้านเราขายราคาอื่นๆด้วยร้านไหนจะขายดีกว่ากันอันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องราคาเลยขึ้นอยู่กับความหลากหลายของสินค้าแต่ละร้านถ้าร้านแรกขาย20 บาททุกอย่างแต่สินค้ามีแค่500รายการแต่ร้านเรา20 บาทบ้างแล้วก็ราคาอื่นๆบ้างแต่มีพันรายการอย่างเงี้ยร้านเราจะขายดีกว่าแต่คุณต้องดูด้วยว่าสินค้าจับราคาหรือสินค้าเกินราคา20ของคุณน่ะที่มีมันราคาถูกกว่าตลาดทั่วไปที่หาได้หรือเปล่าความหมายของผมก็คือสมมุติคุณไปเดินห้างสรรพสินค้าเจอไม้กวาดที่ห้างสรรพสินค้า100 บาทในร้านคุณเนี่ยถ้าในร้านคุณขาย40 บาทอันเนี้ยลูกค้าเขาก็จะเปรียบเทียบกันแล้วว่าอ๋อในห้าง100 บาทแต่ในร้านเราแค่40 บาทอันนี้ถูกกว่าซื้ออันนี้ดีกว่าเห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็น20ฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าเขา prefer หรือสิ่งที่เขาคาดหวังจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของราคาที่มันถูกกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันจำเป็นจะต้องเป็น20 บาทเสมอไปเห็นไหมครับเพราะเวลาคนเราจะซื้ออะไรอ่ะเราจะเปรียบเทียบถูกไหมครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวกันซื้อที่นี่ถูกกว่าหรือแพงกว่าเห็นไหมครับแต่คำว่าถูกกว่าหรือแพงกว่าไม่จำเป็นว่าของที่ถูกกว่าต้องเป็นราคา20 บาทเสมอไปข้อ 8 ครับสินค้ามีมก.สคบ.ลิขสิทธิ์ถูกต้องหรือไม่ถ้าเป็นที่ร้านทัดดาวเรานะครับสินค้าที่ลงให้แฟรนไชส์ทุกอย่างเนี่ยถูกต้องหมดเลยมก.สคบ.ลิขสิทธิ์ถูกต้องลูกค้าขายได้อย่างสบายใจทุกอย่างซึ่งผมจะสอนวิธีดูด้วยนะครับในคลิปวิดีโอที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวผมอาจจะฝังลิงก์ไว้ใต้วิดีโอหรือว่าอาจจะ ปักหมุดไว้บนคลิปนี้นะครับแล้วลูกค้าก็ลองคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าสินค้าที่มีมก.ดูยังไงสคบดูยังไงแล้วก็ตัวลิขสิทธิ์เนี่ยดูยังไงข้อ9ครับเปิดร้าน20 บาทต้องจดทะเบียนอะไรหรือไม่หลักๆเลยก็ต้องเป็นเรื่องของทะเบียนพาณิชย์นะครับซึ่งสามารถไปขอจดได้ที่เขตนะครับเปิดร้านก่อนแล้วก็ค่อยไปจดก็ได้นะครับทะเบียนพาณิชย์เนี่ยไม่ได้มีผลกับภาษีอะไรนะครับเป็นเพียงแต่ว่าเป็นใบที่แสดงผลการรับรองว่าเราได้เปิดร้านนี้จริงๆเรามีธุรกิจอันนี้เป็นของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นครับข้อ10ครับระบบขายสินค้าจำเป็นหรือไม่ระบบขายสินค้าคืออะไรระบบขายสินค้าคือตัวชุดอุปกรณ์ POS ที่จะใช้สำหรับคิดเงินคำนวณเงินให้ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าเลือกสินค้าเสร็จแล้วก็มาวางที่เคาน์เตอร์แล้วก็ใช้ปืนสแกนเนอร์เนี่ยยิงนะครับว่าสินค้าที่ซื้อขายไปในจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นบ้างแล้วระบบขายสินค้าเนี่ยมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะทำบัญชีได้เร็วขึ้นเพราะปกติแล้วเวลาที่เราขายสินค้าอะไรแต่ละอย่างเนี่ยวิธีคำนวณบัญชีแบบเก่าก็คือเราจะต้องจดสินค้าทีละรายการถูกไหมครับแต่ด้วยความที่สินค้า20 บาทเนี่ยมันเยอะมากแล้วเวลาเรียกลูกค้าเนี่ยซื้อขายแต่ละครั้งแต่ละบิลเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวเขาซื้อทีละ5ชิ้น10ชิ้นฉะนั้นการที่จะมานั่งจดทีละรายการเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องรอนานนี่คือประเด็นแรกเลยเพราะลูกค้ารอนานเขาก็ไม่อยากมาซื้อเราอีกแล้วเรื่องที่2คือพอเราขายเสร็จไปแล้วเราต้องมากดเครื่องคิดเลขบวกทีละตัวว่าต้นทุนรวมของสินค้าที่ขายได้ทั้งหมดวันนี้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วก็ยอดขายทั้งหมดมีกำไรเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ซึ่งมันใช้เวลาเยอะมากต่างจากการที่เรามีระบบ POS ฉะนั้นถ้าให้พูดตรงๆแล้วระบบ POS เนี่ยมันดีกับเรา มันทำอะไรได้บ้างมันสามารถที่จะบอกได้ว่าวันนี้เดือนนี้ปีนี้รายได้ของเราเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่สินค้าตัวไหนขายดีขายไม่ดีสมาชิกเรามีกี่คนบ้างหรือจะเป็นเรื่องของการรับคืนสินค้าว่าสินค้าเนี่ยมีชำรุดเสียหายขาดหายไปอย่างไรยังไงบ้างตัวระบบเนี่ยก็จะบอกทั้งหมดเลยซึ่งถ้าซื้อแฟรนไชส์ของทัดดาวเรานะครับตัวระบบเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์ของทัดดาวเองและเป็นแบบออนไลน์สามารถดูได้ทุกที่ทั่วโลกแล้วก็สามารถดูได้ผ่านมือถือด้วยฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ร้านเองหรือไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศใช้ลูกน้องเฝ้าร้านนะครับมีพนักงานเฝ้าร้านก็สบายใจได้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะดูผ่านออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือได้นะครับว่ายอดขายวันนี้วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเป็นยังไงกันบ้างครับกับ10ข้อที่ผมนำมาฝากวันนี้10ข้อนี้ก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าใครที่กำลังที่จะเปิดร้าน20 บาทนะครับต้องมีสักข้อใดข้อหนึ่งที่อยู่ในหัวใจคุณแน่ๆฉะนั้นถ้าคุณได้คำตอบแล้ววันนี้นะครับผมขอฝากแฟรนไชส์ทัดดาว20ไว้ด้วยนะครับแฟรนไชส์ทัดดาว20เราทำอะไรให้บ้างเราทำให้ตั้งแต่ประเมินนะครับความเสี่ยงให้กับลูกค้าที่กำลังจะเปิดแฟรนไชส์หรือว่าอยากจะมีธุรกิจร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับจัดการเตรียมของเตรียมสินค้าเตรียมชั้นเตรียมป้ายร้านพร้อมไปจัดร้านให้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดูแลกันยาวๆเลยนะครับในเรื่องของสินค้านะครับเวลามาซื้อกับเราเนี่ยคนที่เป็นสมาชิกแฟรนไชส์ก็จะได้ในราคาพิเศษนะครับแล้วก็เปลี่ยนคืนได้แล้วก็ช่วย support เรื่องการตลาดตลอดอายุของแฟรนไชส์เลยนะครับตลอดชีพกันเลยฉะนั้นนะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ทัดดาว20นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ 092-687-8777 นะครับอันนี้ปรึกษาฟรีก่อนที่จะเปิดร้านได้เลยนะครับแล้วก็ที่ www.taddao.com หรือที่ Facebook ทัดดาวซุปเปอร์สโตร์นะครับ